สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันเช่นเคยค่ะ ชัชลัยนะคะ และก็ยังคงนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังให้กับท่านผู้ชมท่านฟังได้รับทราบค่ะ ถึงการลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลเข้าดำเนินการสนับสนุนเครื่องจักรในการซ่อมแซมถนนลูกรัง ปรับพื้นที่จัดกิจกรรม และสร้างธนาคารน้ำใต้ดินแบบปิด ในพื้นที่จัดกิจกรรมนะคะ โดยการมอบสิทธิมอบสุขในที่ดินทำกิน และเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ณ โครงการวิสาหกิจชุมชน ศาสตร์พระราชาบ้านมั่งคง เมืองแม่สอด หมู่สิบ ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตากนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดตรวจการปฏิบัติในการผ่อนคลายและการใช้มาตรการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ โดยลงกันไปที่ร้านอาหารร้านสะดวกซื้อศูนย์การค้า ผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ผู้ประกอบการผู้ใช้บริการส่วนใหญ่ก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรคนะคะ แต่ชุดตรวจของเราก็ได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติม เพื่อให้เข้าสู่มาตรฐานความปลอดภัยชาและชาพัฒน์เพื่อประโยชน์ของผู้ให้บริการและผู้รับบริการนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ